สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกและท่านผู้ชมท่านนะครับ ช่อง SATEL Channel ก็พบกันทุกวันเสาร์1 ทุ่มตรงครับ ถ้าเข้ามายังไม่ได้กดติดตามช่องให้ฝากให้กำลังใจด้วยการกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ คอนเทนต์ส่วนมากก็จะเป็นเกี่ยวกับระบบจานดาวเทียมครับส่วนใหญ่ สำหรับวันนี้จะมาแนะนำการทดสอบนะครับ เป็น inverter ครับผม ในระบบ solarcell นะครับ ก็จะมาทดสอบแล้วก็ ตั้งค่า setup เบื้องต้นนะครับ อันนี้จะเป็น inverter ระบบ 24 โวลต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นของ PowMr ครับ เป็นโมเดล SPS 3K-24V นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ inverter ก็จะเป็นขนาด 3,000 VA ครับ หรือว่า 2.4 กิโลวัตต์นะครับ DC input 24 โวลต์ 100 แอมป์ครับผม ก็สามารถ ใช้ AC ชาร์จได้ที่ 17.7 แอมป์นะครับ ตัวนี้ DC ชาร์จก็ 27 โวลต์ครับ ส่วนระบบ solar ก็จะ ชาร์จได้ที่ 50 แอมป์ครับ 24 โวลต์ DC นะครับ แผงสามารถใช้ได้ ไม่เกิน 80 โวลต์ DC นะครับ รุ่นนี้ ตอนแรกก็จะต่อ แบตเตอรี่เข้ามาตรงนี้นะครับ แบตเตอรี่เป็นแบบลิเธียมนะครับ ลิเธียมฟอสเฟตขนาด 240 แอมป์นะครับ ตัวแบตเตอรี่ก็ ต่อผ่าน BMS เข้ามาดูเลยครับที่แอปตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นแอปของ BMS นะครับ ที่ใช้ควบคุมแบตเตอรี่อยู่ตอนนี้นะครับ ก็ โวลต์ตอนนี้ก็ 26.53 นะครับ ก็ charge on นะครับ discharge on balance off อยู่นะครับตอนนี้ก็จะเปิดเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ เปิดเบรกเกอร์มาแล้วนะครับ ไฟมารอตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยววัดดูก็ได้ครับเนี่ยไฟมารอตรงนี้ 26.5 นะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้ต่อ AC in เข้ามา ลองทดสอบเปิดสวิตช์ด้านขวานะครับ เปิดไปปุ๊บพัดลมจะทำงาน 2 ตัวเลยนะครับ สถานะจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้จะกระพริบนะครับ ถ้าเป็นการทำงานระบบ inverter นะครับ ถ้าหากเราเปิด ไฟบ้านเข้ามาด้วย ตัวนี้ก็จะติดสว่างนะครับ อันนี้จะเป็นการชาร์จก็จะติดตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นการ ผิดพลาดในระบบนะครับ ตอนนี้เราสามารถดูคร่าวๆนะครับ output ที่ออกไปตอนนี้ก็ 229 โวลต์นะครับ ตอนนี้จะใช้แบตเตอรี่นะครับ ในการจ่ายโหลดนะครับ ลองตรวจเช็คเบื้องต้นได้นะครับนี่ครับ อันนี้ระบบเดี๋ยวเราจะเซตค่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้มันเป็นตัวนี้อยู่นะครับ ก็จะบอกว่าแบต 26.6 นะครับ แบตเตอรี่ 1 แอมป์นะครับ ใช้ไป 1 แอมป์นะครับ วัตต์มันยังไม่ขึ้นครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดโหลด ต่อไปเดี๋ยวผมจะต่อไฟ AC เข้ามาด้วยมาร่วมด้วยนะครับ ก็จะเปิดไฟ AC เข้ามานะครับปุ๊บ ไฟจะขึ้นตรงนี้นะครับ ระบบตอนแรกมันจะบายพาสนะครับ มันจะบายพาสมาที่โหลดเลยนะครับ ตอนนี้นี่ครับ เสร็จแล้วมันก็จะเริ่มชาร์จนะครับ ชาร์จเข้าไปที่แบตนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้เซตค่าต่างๆครับ อันนี้เป็นค่าที่จากโรงงานอยู่ ตอนนี้ก็จะใช้พลังงานจากไฟบ้านนะครับ เข้ามาบายพาสเข้ามาจ่ายโหลดนะครับ ส่วนหนึ่งก็จะมาชาร์จลงที่แบตเตอรี่นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาเซตค่าต่างๆกันดูนะครับ การเซตค่าก็กดปุ่ม Enter ค้างไว้นะครับ กดเข้าไปนะครับ ผมจะตั้งค่าคร่าวๆนะครับ ควรจะศึกษาคู่มือให้ดีนะครับ ก่อนการเซตค่านะครับ ถ้าเซตผิดก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับ จะมีคู่มือบอกมาให้นะครับ ก็ตั้งแต่ 00 ถึงประมาณหัวข้อที่ 39 นะครับผมจะข้ามไปนิดหนึ่งนะครับอันแรกเดี๋ยวเรามาตั้งค่าหัวข้อที่ 01 ก่อน ผมจะตั้งให้เป็น SBU แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมเน้นใช้กับแบตเตอรี่หรือว่า solarcell นะครับ ไม่ได้เน้นใช้กับการไฟฟ้านะครับ default มันจะมาตัวนี้นะครับ เป็น UTI นี่นะครับ ก็คือขณะนี้นะครับ มันจะเน้นใช้ไฟบ้านเข้าไปบายพาสเข้ามาเลย เป็น default จากข้างงาน เราจะตั้งให้เป็นตัวนี้นะครับ ก็กดปุ่ม enter ค้างไว้นะครับ จะขึ้นอันที่หนึ่งนะครับ อันนี้เราไม่ต้องไปตั้งก็ได้นะครับ กดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงดูนะครับ 01 ครับ มันจะเป็น UTI อยู่ก่อน ถ้ามันกระพริบแล้วเราก็เปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ กดลองกดขึ้น SBU ได้แล้วนะครับตรงนี้แล้วก็กด Enter อีกทีเข้าไปแล้วนะครับ ตั้งค่าชาร์จกระแสหมายเลข 02 นะครับ 02 ตัวนี้นะครับ อันนี้ default มันเป็น 50 แอมป์อยู่นะครับ 02 ก็ไม่เป็นไรครับ ตั้งไว้ 50 เลยก็ได้นะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนค่าตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ type นะครับของผมเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ให้ใช้เป็นตัว USE แล้วกันนะครับ เลื่อนไปที่หมายเลข 05 นะครับ 05 นี่ครับ อันนี้มันเป็นแบตเตอรี่แบบ AGN อยู่นะครับ เราจะเปลี่ยนนะครับ ก็กดให้กระพริบนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็น USE นะครับ นี่นะครับ ใช้ตัวนี้แล้วก็กด Enter นะครับ จะนิ่งแล้วนะครับ 05 นะครับ ตั้งเป็น USE นะครับ อันนี้มันก็จะเกี่ยวกับ ค่าที่ หัวข้อ 26 ถึง 29 ด้วยนะครับ จะตั้งให้เป็นให้ตาม เครื่องมาแล้วกันครับเนี่ย 26 ครับ ก็จะเป็นค่าชาร์จนะครับ 28 อันนี้แบตเต็มนะครับ นี้แบตต่ำสุดก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่หัวข้อที่ 5 นะครับ หมายเลข 16 เราจะตั้งในการชาร์จนะครับ อันแรกจะเป็น CSO จะเป็นแบบ Solar First นะครับ เขาก็จะบอก การทำงานประมาณนี้นะครับ บางคนก็จะตั้งเป็น OSO นะครับ ผมจะลองตั้งเป็น CSO ดูนะครับ หมายเลข 16 ก็จะเป็นการตั้งว่าจะใช้ตัวไหนชาร์จก่อนนะครับ ชาร์จเฉพาะ solar นะครับ อันนี้ชาร์จ solar แล้วก็ไฟบ้านนะครับ อันนี้จะ ใช้ไฟบ้านชาร์จ ก่อนนะครับ อันนี้จะใช้ solar ในการชาร์จก่อนนะครับ จะลองเป็นตัวนี้นะครับ มาจากโรงงานจะเป็นตัวนี้นะครับ มันจะเป็นให้ชาร์จจากไฟบ้านมันถึงชาร์จไฟบ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะแก้นะครับ เราไม่เอาไฟบ้านชาร์จนะครับ เราจะ ใช้ระบบ solar ชาร์จก่อนนะครับ ก็กด enter ครับ ให้ตรงนี้กระพริบนะครับ เราจะเป็น CSO แล้วกันนะครับ นี่ครับ จะเอาตัวนี้นะครับ กด enter เข้าไปนะครับ ลองดูนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆเคยตั้งตัวไหนก็ลองคอมเมนต์มานะครับ อันนี้จะมาทดลอง ชาร์จในระบบ solarcel นะครับ จะไม่เอาไฟบ้านชาร์จเท่าไหร่นะครับ ตัวอื่นๆก็ ลองไปศึกษาดูนะครับ ก็จะมี 39 หัวข้อนะ อันนี้ค่อยๆศึกษาไปครับผม หลักๆผมจะตั้งแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดแล้วเปิดใหม่ดูครับว่าที่เราตั้งไปมันจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับ ปิดครับ ลองปิดสวิตช์ดูนะครับ ตอนที่ปิดสวิตช์นะครับ ถ้ามีไฟบ้านเข้ามา มันจะทำการชาร์จลงแบตนะครับ นี่นะครับ มีรูปบอก มันจะใช้แบตเตอรี่ในการ จ่ายโหลดนะครับ เห็นไหม ที่เราตั้งค่าไปตะกี้ครับ ไฟบ้านจะยังไม่เข้านะครับ ถึงแม้เราจะเปิดไฟบ้านมามันก็ไม่เข้านะครับ เพราะว่า เราไปตั้งที่ หัวข้อที่1นะครับ นี่แหละครับ มาตั้งหัวข้อ SBU นะครับ มันก็จะใช้ ระบบ solarcel กับแบตก่อนนะครับ ถ้าแบตอ่อนมันถึงจะดึงการไฟฟ้าเข้ามาช่วยนะครับ นี่เป็นค่าที่เราตั้งไว้นะครับ เราลองเช็คดูครับอันนี้ PV เราไม่ได้ต่อไว้นะ แบต27 โวลต์นะครับตอนนี้ ก็จะบอกค่าต่างๆนะครับ โหลดเรายังไม่ได้ใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองกับ กระติกนะครับ เป็นกระติกตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับนี่ครับ ขนาด700 วัตต์นะครับ ก็จะเสียบปลั๊กเข้ามานะครับ เดี๋ยวดูโหลดที่ข้างหน้านี่นะครับ โหลดวัตต์ตรงนี้มันจะเพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้ใช้แบตล้วนๆนะครับ จะยังไม่ใช้ การไฟฟ้านะครับ ลองเสียบเข้าไปครับ เสียบไปแล้วนะครับ ขึ้นแล้วนะครับเนี่ย700 วัตต์จริงด้วยนะครับ700 กว่าวัตต์ เดี๋ยวดูวัตต์ว่าเท่าไหร่นะครับ โหลด 29% นะครับ โหลดตอนนี้ก็คือ 708 VA นะครับ 700 วัตต์นะครับ กระติกน้ำร้อนตัวนี้นะครับ ที่กินอยู่พัดลมทำงานแล้วนะครับ ตอนนี้ จะเห็นว่า เครื่องยังไม่ได้ใช้ไฟจากการไฟฟ้านะครับ นี้ใช้จากแบตนะครับ นอกจากแบตมันอ่อนนะครับมันถึงจะดึงการไฟฟ้ามาใช้ที่เราตั้งไว้ตะกี้นะครับ กระแสแบต กินไป 29 แอมป์เลยนะครับ แบต ดึงแบตมา 29 แอมป์ดึงเยอะเหมือนกันนะครับ
งานทดสอบวันนี้นะครับ
25.8 โวลต์ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณค่ะนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ อย่าลืมกดตรงรูปกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนี้ด้วยนะครับ ถ้ามีคอมเมนต์ที่จะ แนะนำหรือว่ามี ข้อเสนอแนะก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ไว้พบกันใหม่วันเสาร์หน้า1 ทุ่มตรงครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ